กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับผมและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online ครับผมนะวันนี้เราอยู่กับสายฟรี X มิลานครับผมคลิปที่แล้วเนี่ยเราเพิ่งถึง1ล้านล้านไปทุกคนครับแต่คลิปเนี้ยมันเหมือนแบบราคามันมีการ drop ลงนิดหน่อยครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับคลิปนี้เราจะมาเสริมกันต่อทุกคนครับสำหรับสายฟรีฟูมิลานทีมนี้ครับปัจจุบันเนี่ยนะครับหน้าตาประมาณนี้ครับแต่ผมอยากจะเสริมเกมรุกก่อนนะครับเกมรุกเนี่ยผมใช้อังเดรเชฟเชนโกอยู่นะฮะด้านซ้ายเนี่ยใช้เป็นโรนัลดินโญ่แล้วก็ด้านขวาเนี่ยใช้เป็นกาก้าครับวันนี้จะเสริมได้แน่ๆละ1ตัว นะครับแต่ผมอยากได้ปีกนะอันที่จริงผมอยากเปลี่ยนไม่กาก้าก็โรนัลดินโญ่ครับแต่ราคามันก็ถือว่ามันมีการเด้งกลับขึ้นไปนิดหน่อยนะสำหรับไอ้2ตัวนี้ครับแต่อีกใจหนึ่งครับอยากจะเปลี่ยนหน้าเป้าไปเลยนะครับถามว่าเชฟปีนี้เก่งไหมก็เก่งอยู่นะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรครับแต่คือผมอยากให้มันมีตัวแบกกองหน้าเนี่ยสักตัวหนึ่งนะครับซึ่งถ้ามาดูราคาตัวที่ผม mark ไว้เนี่ยนะครับเชฟเชนโก้ครับราคาประมาณนี้นะครับ 160,000 M สำหรับผมเนี่ยไม่ได้แพงเลย นะครับส่วนปีกเนี่ยกาก้าครับตอนนี้แต่มีคนตั้งรับอยู่ครับกาก้าตัดออกได้เลยฮะสำหรับคลิปนี้ครับผมคิดว่าถ้าเกิดว่ามีการดึงเนาะนะครับราคาน่าจะเป็นการกระโดดขึ้นไปอีกครับส่วนโรนัลดินโญ่ครับราคาโอ้ก็ถือว่าแรงเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวดูครับว่าจะได้เสริมใครหลักๆก็เอากองหน้าก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเสริมกองหน้าเนี่ยเราต้องเอาตัวเก่ามาขายก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนกองหน้าเนี่ยเดี๋ยว FP มันจะกระโดดขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะซึ่ง คุณผู้ชมถ้างั้นเราเปลี่ยนกองหน้าแล้วก็เปลี่ยนกองกลางไหมเพราะกองกลางถ้าผมเอาตัวฟองเคซี่มาเนี่ยหรือว่าตัวเคซี่เย่มาเนี่ยนะครับ FP เราจะบวกมากกว่าเดิมนะเราจะแบบโยกไปจะอื่นง่ายแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยน2ตัวนี้นะครับผมจะเอาเชฟไปขายครับส่วนตัวไลกาดเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เป็นสำรองแล้วกันครับเอาไว้แบบเฮ้ยตังขาดจริงๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาขายครับสำหรับแฟรงค์ไลกาดคลิปนี้ถือว่าเปิดคลิปแปลกหน่อยนะปกติเราแบบจะซื้อใช่ไหมครับไม่ก็รับตังค์ครับผมในคลิปนี้เปิดด้วยการขายนะครับเดี๋ยวผมขายสักประมาณ 55,000 แล้วกันคุณผู้ชมครับไป นะครับราคาถือว่าแบบไม่ได้สูงนะครับแต่ก็แบบไม่ได้ขี้เหร่มากมายครับสำหรับตัวเชฟเชนโก้ครับขายไปเลยนะครับ 55,000 M นะครับมาเดี๋ยวเรามาเล่นไอ้พวกสายฟรีกันก่อนทุกคนครับมันก็ต้องสายฟรีป่าวะนะครับคุณผู้ชม วันนี้คือสายฟรีเดี๋ยวเรามาลุ้น SVP กันครับ SVP เนี่ยใกล้จะหมดละ นะครับล่าสุดเดี๋ยวผมไปแลกมานะ7วันก็ถือว่าอยู่ได้นานพอสมควรครับแล้วก็ไปแบบไอ้พวกรับกิจกรรมที่มันมีแจกนะฮะก็ถือว่าได้เยอะเหมือนกัน นะครับถือว่าเราแบบดิ้นรนกันมาถึงขนาดนี้คุณผู้ชมครับสำหรับสายฟรีครับเดี๋ยวรอมันมีแจกอีกที่จริงมันจะมีรายการแข่งนะทุกคนครับไอ้พวก Student Cup ไอ้พวกรายการอื่นๆเนี่ยที่แบบเป็นหา pro player ไปแข่งต่อมันจะมีการแจก SVP ด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปนั่งเฝ้าจอรอรับฟรีๆมาแล้วกัน นะครับใครที่ว่างๆก็เสาร์อาทิตย์เนาะคุณผู้ชมครับนั่งดูได้นะสำหรับการแข่งขันครับอันที่จริงน่าจะเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ด้วยซ้ำมาเริ่มจากลอตเตอรี่กันก่อนทุกคนครับ100กับ3ชิ้นคุณผู้ชมครับมา มาดูครับว่าวันนี้เบ็ดเสร็จเราจะได้ตังค์เท่าไหร่ทุกคนครับตอนนี้เรามี 30,000 นะครับผมคาดหวังไว้นะ2ตัวต้องมีอ่ะนะครับไปเชฟก่อนก็ได้ครับเชฟเชนโก้แล้วก็ตามด้วยเคซิเย่ก็ได้ นะครับถ้าเกิดว่าดวงดีค่อยไปแบบขยับไปตัวอื่นละกันนะครับมีการ์ดใบนี้ครับลุ้น 3-5 ครับอันนี้ถือว่าโอเคครับ โอ้แต่เงิน 1,600 1,500 ไม่หลุดมาหน่อยเหรอรอบเนี้ย ปกติจะมีหลุดมีการันตีบวก5ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าได้ลุ้นครับนี่ครับมี 1,500 ครับชิ้นหนึ่งนะ เดี๋ยวเลื่อนดูให้หมดครับมีใบนี้ครับมาดูตังค์ที่เราได้ทุกคนครับมารับกันมา150ชิ้นแรกคุณผู้ชมครับดูตังค์ครับ หลักๆเนี่ยต้องเก็บประมาณ 300,000 นะครับอันนี้คือกลมๆไปนะประมาณ 300,000 ครับแต่น่าจะรวมแบบตัวที่เราขายด้วยนะคุณผู้ชมครับ ไป มี 50,000 ตรงนี้จากกิจกรรมคลับเอ้ยผมลืมบอกวันนี้จะมีการ์ดลุ้นบวก8จากกิจกรรมคลับจากกิจกรรมสายฟรี นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวได้ลุ้นแบบเบิ่มๆแน่นอนนะครับคลับ ID เนี้ยติด top 10นะครับคลับนี้ได้อันดับที่8นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้เปิดการ์ดที่มันแบบเฮ้ยโอเคหน่อยเดี๋ยวไปดูครับ ว่าจะได้เสริมไม่เสริมเนี่ยอยู่ที่ใบนั้นแหละครับตรงนี้ได้มาอีก 4,500 ครับเบ็ดเสร็จตังเราได้มา 192,000 M อ่ะโอเคครับแล้วก็กับไอตัว 50,000 ที่เราขายไปนะสำหรับเชฟเชนโก้ครับหลักๆขาดอีกประมาณ 50,000 นะครับกลมๆ 50,000 ซึ่งผมคิดว่าได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวพามาดูการ์ดหลักๆครับผมในพวกลุ้นบวก5ก็ถือว่าเป็นปกติอยู่แล้วครับที่ต้องมีครับการ์ดของการ์ดคลับนะครับ กิจกรรมคลับอย่างที่บอกเราติด top ครับจะได้ใบนี้มาครับแต่จะเป็น 3-8 แต่ผมลองเปิดไปแล้วนะก็ถือว่ามีบวก8บ้างมีบวก6บวก7บ้าง แต่บวก3บวก4เนี่ยไม่ค่อยออกนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าคาดหวังได้อยู่ครับแล้วก็ใบเมื่อกี้ครับนี่ฮะใบนี้จากกิจกรรมสายฟรีโอเคมาทุกคนครับผมมีการแยกการ์ดในพวกลุ้นบวก5แล้วก็การันตีบวก5ออกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันครับสำหรับการ์ดปกตินะอันที่จริงแบบไม่ต้องแยกก็ได้ทุกคนครับแต่ด้วยความที่แบบการ์ดมันน้อยคุณผู้ชมสายฟรีมันเป็นอะไรที่แบบของมันน้อยอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเล่นตัวหน่อยแล้วกันนะครับเปิดธรรมดาปุ๊บเปิดลุ้นบวก5ปุ๊บเดี๋ยวไปเปิดลุ้นบวก8กันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ142ชิ้นคุณผู้ชม หลักหมื่นสักตัวไหม โอเคหลักหมื่นครับ ปึ้งมาเป็นจูดเบลลิงแฮมบวก2ครับผม โอ้การ์ดอะไรครับเนี่ย 13,000 ครับมีแจ็คกีลิชนะครับ โอ้โห เกลือ นะครับคุณผู้ชม แต่ก็อย่างว่าครับอย่างน้อยหลักหมื่นก็ยังมีนะฮะสำหรับจูดเบลลิงแฮมครับ เซตต่อไปเนี่ยผมติ๊กบวก8ออกนะฮะอย่างที่ผมบอกไปครับอ่ะนะครับที่เหลือครับเดี๋ยวเราเปิดเลยแล้วกันนะครับหลักๆประมาณนี้เดี๋ยวเอาทีละเทพออกมาก่อนครับมาทุกคนครับอีก21ชิ้นคุณผู้ชมครับไปครับ อันเนี้ยหลักหลายหมื่นได้ลุ้นอยู่นะครับเมื่อกี้ถือว่าโชคดีนะ 10,000 มาครับมาดูเซตนี้คุณผู้ชม หลักหมื่นแน่นอนเป็นใครปึ้งมาเดซยี่ 62,000 ครับ เฮ้ยอันนี้ได้คุณผู้ชม นะครับเดซยี่จากใบนี้ครับ 62,000 M ครับผมมีฮูโกโยริสครับผม 20,000 ครับ มีดรอกิสครับผมดรอกิสเนี่ย 9,000 เฮ้ยไปนี้มาไงวะเนี่ยคัด70ชื่อเดี๋ยวผมเปิดไปก่อนครับเปิดไปนี้เสร็จครับต่อไปเนี่ยจะเป็นของจริงละคุณผู้ชม นะครับได้เคียซ่าครับ90 ล้านเอามาทำไมเนี่ยส่วนบวก8เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดพร้อมกันคุณผู้ชมครับมี 3-8 จากกิจกรรมคลับแล้วก็จากกิจกรรมสายฟรีครับ 6-8 ผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์เป็นกำลังใจหน่อยแล้วกันครับมา ใครชื่นชอบนะสำหรับสายฟรีฟูลมิลานทีมนี้ครับได้ดูกันยาวๆแน่นอน รวยไม่รวยคุณผู้ชม โอ้โห ไอ้เชี่ยอย่างเกลือเลย สายฟรี 3,000 กิจกรรมคลับคือเล่นมาแบบ 2-3 เดือน 1,600 M ครับคุณผู้ชมครับ แพ็คสุดของเราวันนี้ก็ตามนี้เลยครับแต่รวมๆกันเนี่ยน่าจะได้ประมาณแสนกว่าๆเลยนะ อันนี้ว่าผมสมมุติว่าผมเดี๋ยวนะขายก่อน 60,000 แล้วกัน ผมขาย6ถ้วนแล้วกันฮะสำหรับตัว เดซาซี่ไม่ใช่เดซายี่ นะครับ 60,000 ถ้วนครับ แล้วก็เซตที่เหลือนะสมมติว่าผมขายต่ำนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ 60,000 เนาะ ตรงนี้อีก 70,000 ได้ประมาณ 130,000 140,000 เลยครับ ถ้าขายหมดเนี่ยวันนี้ 150,000 อาจจะได้ นะครับมาฮูโกโยริสครับผมโยริสผมปล่อยสูงได้นะฮะตัวเดียวในตลาดคุณผู้ชมครับ มีจูดเบลลิงแฮมเหรอ โอ้หน้าตีบวก4อย่างเลยเนี่ย อะไรไม่น่ามีครับบูตีบวกมีปะอ่ะไม่เป็นไรครับขายไปก่อนแล้วกันนะถ้าเกิดว่าแบบขายไม่ออกค่อยตีบวก1ขายนะครับตัวกิฟเนี่ยอาจจะต้องขายต่ำด้วยแสดงว่าคนน่าจะได้เยอะ นะครับ ตัวนี้ 4,500 ไปที่เหลือเดี๋ยวโยนต่ำก็ได้ครับคุณผู้ชม นะครับที่เหลือเดี๋ยวโยนต่ำก็ได้อ่ะประมาณนี้ครับ สำหรับเซตที่เหลือโอ้โหเฟลบวก8เหมือนกัน นะครับคาดหวังไว้เหมือนกันครับสำหรับการ์ดลุ้นบวก8ครับเปิดได้อะไรก็ไม่รู้ ทำไมในกลุ่มเขาแบบเขาร่ำรวยกันจังเลยวะ อ่ะหลักๆอาจจะต้องรอครับแล้วก็ผมมีอยู่ 190,000ใช่ไหม 190,000ถ้าจะเอาก่อนเนี่ยก็น่าจะได้อยู่ครับสำหรับตัวเชฟเชนโก้ นะครับจะดึงไหมอ่ะโอ้แต่มี2คิวนะ ผมลองตั้งสัก15แล้วกันคุณผู้ชมจะตั้ง150ครับถ้าเกิดว่าเขาขายก็ถือว่าดีไปนะถ้าเกิดว่าไม่ขายค่อยเก็บตังค์ซื้อยังไงมันก็มีอยู่แล้วล่ะ ดูจากราคาครับ เฮ้ยแต่ก็สวยนะ 160,000ก็ถือว่าไม่ได้แย่ครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับลองประหยัดตังค์ดูนะเผื่อเราได้2ตัวครับคลิปนี้
A few moments later.
ตัวหลักๆขายออกเรียบร้อยครับผมนะแล้วก็ตัวเชฟเพนโก้ครับผมมีคนขายให้เราละเรียบร้อยเหมือนกันทุกคนครับเดี๋ยวเรา รับตังค์ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเราค่อยมารับทีเดียวนะจะได้แบบดูยิ่งใหญ่หน่อยนะครับสำหรับวันนี้ครับมาทุกคนครับตัวดีซาซี่ไม่ใช่เดซายี่ผมชอบสับสนกันนะแล้วสำหรับตัวกองหลังนะเพราะว่ามันอยู่เชลซีเหมือนกันไงไอตัวดีซาซี่กับเดซายี่นะฮะทุกคนครับเดี๋ยวผมใช้คูปองเป็น 10% แล้วกันครับคูปอง 20 ไม่มีจริงๆนะแล้วก็เชฟเชนโก้ขายออกเหมือนกันครับเอา 10% ไปนะครับอ่ะหลักๆประมาณนี้ครับผมนะ 5,600M ครับ มา รับมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวนี้ได้รับเนาะเหลือๆเนี่ยทุกคนที่เหลือเนี่ยก็จะมีพวกยอริสครับที่ยังไม่ออกนะแล้วก็ไอ้พวกตัวหลักพันแต่ถ้าเกิดว่ารอรับหมดเนี่ย 40,000 50,000 เนี่ยอาจจะมี ตอนนี้เรามี120,000ครับ120,000เนี่ยผมสามารถตั้งรับได้อีก1ตัวครับก็คือฟองเคซี่ตัวนี้ครับซึ่งในตลาดไม่มีขายว่ะ แต่ถ้าเกิดว่าดูจากกราฟครับผมนะกราฟสูงสุดเนี่ยประมาณ120,000เนาะผมตั้งสักประมาณ110แล้วกันอะคุณผู้ชมครับถือว่าแบบไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับ110ผมว่ากำลังดี อ่ะตั้งรับมาทุกคนครับสำหรับตัวฟองเคซี่ครับ ผมเหลือ 18,000เหรอก็น่าจะต้องพอแล้วแหละครับสำหรับตัวนี้ครับเดี๋ยวผมแวะมาดู FP นิดนึงทุกคนครับถ้าเกิดว่าผมเอาเชฟลงใช่ไหมครับเดี๋ยวต้องเอาตัวเข้ามาหาจริงว่ะดูอย่างนี้ค่อนข้างสับสนเหมือนกันทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่เป็นตัวที่ FP เยอะๆหน่อยแล้วกันสมมุติว่าผมใส่เป็นตัวนี้นะครับ รายการตรงนี้เหมือนเดิมแล้วกันครับตัวนี้มัน27ใช่ไหมตอนแรกอะสำหรับเชฟเชนโก้เนาะ ถ้า27บวกไป4ครับผมนะ FP จะเหลือ2ครับแล้วก็ตัวรายการครับผม FP จะลดมาอีก4เฮ้ย เยอะอยู่นะทุกคนครับน่าจะเหลือประมาณสัก6เลยอะนะครับถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนแฟรงค์รายการหรือว่าผมเอารายการไปขายดีเนี่ยสำรองปกติไม่ค่อยได้เปลี่ยนนะสำหรับทีมนี้ครับเพราะว่าตัวเล่นไม่ค่อยได้นะครับก็เลยแบบใช้ชุดหลักไปก่อน นะครับถ้าเกิดว่าผมซื้อเชฟปุ๊บเอาฟองเทซี่มายืนปุ๊บเฮ้ยผมว่า work อยู่นะคุณผู้ชมส่วนตำแหน่งต่อไปที่เราจะเสริมเนี่ยผมจะมองไว้เป็นไอ้พวกปีกนะใจอะอยากไปเกมรุกก่อนให้มันเล่นง่ายทุกคนครับจะมีดินโยอย่างที่ผมบอกไปนะซึ่งดินโยเนี่ยเราต้องเก็บเพิ่มอีกประมาณ 300,000 นะครับ 300,000 M ถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่เฮ้ยเราได้ฮะสำหรับฟองเคซี่ครับราคาก็ถือว่าสวยสดงดงามนะอย่างน้อยก็ไม่ได้ตั้งสูงครับแล้วก็จะเป็นกาก้านะครับไม่ก็กาก้าก่อนนะอยู่ที่แบบราคาตอนนั้นน่ะตัวไหนราคามันลงนะครับหลักๆคลิปหน้าเนี่ยผมไม่ชัวร์ว่าจะได้ 300,000 หรือเปล่านะครับแล้วก็มีแนวโน้มได้อยู่เพราะว่าคลิปหน้าเนี่ยเราน่าจะได้แลกการ์ดนะครับไอตัวแบบเก็บ25เหรียญหรือว่าไอตัวนั้นน่ะเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับรวมไปถึงกิจกรรมอื่นๆด้วยครับมาเดี๋ยวเรามารับตังค์ก่อนแล้วกันครับอันดับแรกครับผมนะ 17,000 เนาะอ๋อโยริสขายออกครับรับมา เบ็ดเสร็จเราได้เพิ่มอีก 30,000 แล้วก็รับ2ตัวนี้มาครับผมวันนี้นะครับได้เสริมประมาณ 260,000 M นะครับแล้วก็ตังค์เดี๋ยวตรงนี้อีกนะ 36,000 คุณผู้ชมครับเฮ้ยกลมๆวันนี้เราก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับกลมๆวันนี้เราหาตังค์ได้ประมาณ 300,000 M นะครับผมถือว่าไม่แย่นะแล้วก็เหลือตัวให้แบบให้เราขายอีกเพียบเลยนะครับ อ่ะติ๊กไอ้พวกนี้ออกมาก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวเทเลยครับคุณผู้ชมครับสำหรับเซตนี้ครับ ไป ไปครับผมที่เหลือเดี๋ยวเก็บไว้ทำกิจกรรมนะฟองเคซี่ครับเดี๋ยวยืนแทนครับฟองเคซี่เนี่ยลงทีมน่าจะ130ถ้าเกิดว่าเป็น full บวก8นะครับปึ้งมาตรงนี้123หมอก็เป็น127ใช่ไหมรวม boost อ่ะมันจะ boost 3ใช่ไหมก็เป็น130พอดี แต่ต้องเป็น full บวก8ก่อนครับอันดับแรกครับใจผมก็อยากจะทำเป็น full บวก8ให้มันจบๆไปเลยนะทุกคนครับ boost มันจะได้แบบเต็มๆหน่อยนะครับแล้วก็ตัวนี้ของเราก็ผม FP เหลืออยู่6ทุกคนครับมูลค่าตอนนี้ครับ 1,170,000 M ครับสำหรับทีมนี้ครับได้เชฟมาแล้วอย่างน้อยเชฟน่าจะแบกได้เยอะเหมือนกัน นะครับอย่างน้อยเก่งกว่าตัว CC แน่นอนครับแล้วก็ตัวนี้จะมี finish shot ครับรวมถึง speed dribbler ด้วยนะครับรวมถึงไอตัว long shot ด้วยนะหลักๆเนี่ยเหมือนพลังแฝงดีเนาะแล้วก็ปีใหม่ขึ้นแล้วก็คลิปนี้ผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมครับผมหลักๆก็เดี๋ยวรอขายนักเตะปุ๊บรับตังค์ปั๊บนะครับแล้วก็ถ้าให้คำนวณนะผมคิดว่า 50,000 60,000 เนี่ยอาจจะมี นะครับคลิปหน้าน่าจะมีตุนสักประมาณ 5-6 หมื่นเนาะแล้วก็เดี๋ยวเก็บตังค์เพิ่มครับจะได้มาเสริมครับ2ตัวเนี้ยไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งก่อนครับราคาตัวไหนแบบน้อยนะครับก็ไปตัวนั้นแหละนะครับเพราะผมรู้สึกว่ามันเล่นได้ทั้งคู่นะสำหรับ2ตัวที่แบบเราจะเล่นกันครับแต่หลักๆเอาแน่นอนครับสำหรับ2ตัวนี้ครับอ่ะประมาณนี้ครับผมในคลิปนี้ครับผมก่อนไปก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยแล้วกันครับผมนะมีอะไรพูดคุยมีอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับเดี๋ยวคลิปนี้น่าจะมีไฮไลท์คุณผู้ชมได้รับชมกันสัก 2-3 เกมนะครับเดี๋ยวไปรอดูฟอร์มครับสำหรับเชฟเชนโก้ครับจะยิงกี่ลูกนะครับเดี๋ยวลองสัก3เกมนะฮะไปดูกันครับ